พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามเป็นประธานในการประชุมบูรณาการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือที่กองบัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โดยแม่ทัพภาคที่สามกล่าวว่าปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศที่ทางรัฐบาลให้ความสนใจกับปัญหานี้เป็นอย่างยิ่ง ทางกองทัพภาคที่สามในฐานะส่วนราชการที่ทำงานตอบสนองนโยบายของรัฐบาลต้องร่วมมือกันปฏิบัติภารกิจให้ประสบผลสำเร็จเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนทั้งนี้ในการแก้ไขปัญหาในระดับศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองของทุกจังหวัดจะทราบพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่าอยู่แล้วคอยช่วยกันขับเคลื่อนส่วนราชการเข้าปฏิบัติต่อพื้นที่ถูกเผาป่าโดยเร็วทั้งนี้หากเกินกำลังทางกองทัพภาคที่สามพร้อมจะสนับสนุนเครื่องมือกำลังพลเข้าไปสนับสนุนในทุกพื้นที่ จากนั้นแม่ทัพภาคที่สามร่วมกับนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ร่วมกันเปิดกิจกรรมราชรัฐร่วมใจป้องกันไฟป่าเป็นการคิกออฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณลานพื้นแข็งหน้ากองบัญชาการกองพลทหารราบที่เจ็ด ทั้งนี้เพื่อเป็นการบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนและเป็นรูปธรรมตามนโยบายของกองทัพภาคที่สามและกองทัพบกต่อไป นมนิวัฒน์ไก่เลิกรายงาน พลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางลงพื้นที่ชายแดนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในแม่น้ำโขงเพื่อรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในห้วงที่ผ่านมา และนโยบายสกัดกั้นการปราบปรามยาเสพติดตามลำน้ำโขง จากนั้นเดินทางลงเรือบริเวณท่าเรือสามเหลี่ยมทองคำเพื่อลาดตระเวนสำรวจน่านน้ำโขงที่มีเขตติดต่อชายแดนระหว่างประเทศไทยเมียนมาและสปป.ลาวตามเส้นทางยุทธศาสตร์ทางลำน้ำโขงเพื่อป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยไม่ผ่านจุดตรวจคัดกรองโรคตามนโยบายของทางภาครัฐ ทีมข่าวไทยแคนิวส์รายงาน ที่บ้านบัวตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นายดาบตำรวจสมบุญนันทพิษเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาได้ใช้เวลาว่างหลังจากงานประจำทำตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยอยู่อย่างพอเพียงด้วยการเลี้ยงอ้นหรือตุ่นอ้นและเลี้ยงหนูพุกสายพันธุ์พะเยาในบริเวณพื้นที่บ้านของตนเองสามารถสร้างรายได้กับตนเองและครอบครัวเป็นอย่างดี โดยดาบตำรวจสมบูรณ์กล่าวว่าได้เริ่มเลี้ยงอ้นมาประมาณสามปีแล้วเพื่ออนุรักษ์สัตว์ชนิดนี้เอาไว้อีกทั้งเป็นการทำตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ดำรัสไว้ว่าให้ปวงชนคนไทยอยู่อย่างพอเพียงนอกจากจะใช้ชีวิตแบบพอเพียงยังสามารถสร้างรายได้กับตนเองและครอบครัวจากการจำหน่ายอ้นเนื่องจากต้นทุนการเลี้ยงอ้นมีเพียงข้าวโพดอ้อยและอาหารสำเร็จรูปซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หาได้ในชุมชนซึ่งอ้นเมื่ออายุได้ประมาณสี่สิบห้าวันจะจำหน่ายอยู่ที่คู่ละ สี่พันห้าร้อย บาทซึ่งในปัจจุบันไม่เพียงพอต่อความต้องการ โดยส่วนใหญ่กลุ่มผู้เลี้ยงอ้นจะซื้อไว้เลี้ยงดูเล่นส่วนราคาที่สูงนั้นเนื่องจากอ้นให้ลูกเพียงปีละสองครั้งโดยในแต่ละครั้งนั้นให้ลูกไม่มากจำนวน สองถึงหก ตัวเท่านั้นจึงทำให้มีราคาที่สูง นอกจากการเลี้ยงอ้นที่ประสบความสำเร็จแล้วยังเลี้ยงหนูพุกสายพันธุ์พะเยาควบคู่กันไปด้วยซึ่งกำลังอยู่ในช่วงขยายพันธุ์ โดยในช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์จะมีผู้ที่สนใจเลี้ยงหนูพุกและอ้นมาเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างไม่ขาดสายเนื่องจากอ้นและหนูพุกปัจจุบันนั้นเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวขอบคุณประชาชนที่ให้ความสำคัญและความร่วมมือและมาระวังปฏิบัติตัวในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามแม้สถานการณ์ขณะนี้จะดีขึ้นตามลำดับยังแนะนำให้สวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยออกจากบ้านพัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเว้นระยะห่างล้างมือพร้อมกับขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ทำงานด้วยความทุ่มเทและเสียสละจนสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ โดยคาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้สถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยขณะนี้ทางจังหวัดได้ออกประกาศผ่อนคลายข้อกำหนดโดยให้ดำเนินกิจกรรมบางประเภทได้แก่ให้สามารถเปิดจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มได้ตามเวลาปกติของสถานที่นั้นๆแต่ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทภายในสถานที่ดังกล่าว รวมไปถึงห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์ซุปเปอร์สโตร์ศูนย์แสดงสินค้าก็เปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติ โดยทั้งร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มห้างสรรพสินค้าต้องมีการจัดระเบียบการเข้าใช้บริการจำนวนผู้นั่งบริโภคในร้านการจัดสถานที่ให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติและมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดโดยเคร่งครัด ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ จรัญ บรรยงเสนา รายงาน ทนายชอพงอ้ออดีตผู้สมัครสจเขตสองจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมด้วยผู้ใหญ่แบงค์โยธินพงอ้อผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลท่าตูม ลงพื้นที่ตลาดสามศูนย์สี่หมู่ที่สิบตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อให้กำลังใจกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าพร้อมพบปะประชาชนและนำหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ไปแจกให้กับพ่อค้าแม่ค้าเพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อให้กำลังใจผู้ประกอบการและผู้ที่มาจับจ่ายสินค้าในตลาดนัดสามศูนย์สี่พลาซ่าถือว่าเป็นนโยบายที่ดีเพื่อประชาชนของส่วนรวม ส่วนทางด้านพ่อค้าแม่ค้าและผู้จับจ่ายสินค้าในตลาดสามศูนย์สี่ก็ร่วมให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยทางด้านทนายชอและผู้ใหญ่แบงค์โยธินยังได้กล่าวอีกว่าหากมีโอกาสก็จะขอลงพื้นที่อื่นต่อไปให้ทั่วภายในตำบลท่าตูมและยังได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยและเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ชัชวาล ศิริปิน รายงาน